เครื่องแกงของเรามีรสชาติเผ็ดจัดจ้าน เข้มข้นถึงเครื่อง
Wow.
โดยใช้วัตถุดิบที่คัดสรรมาจากสมุนไพรท้องถิ่น ได้แก่ พริกขี้หนู ตะไคร้ ขมิ้น หัวหอม กระเทียม และพริกไทยดำค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้ไม่เพียงแต่ให้กลิ่นหอมและรสชาติที่เฉพาะตัว แต่ยังมีสรรพคุณทางยา เช่น ช่วยต้านทานอนุมูลอิสระ บำรุงระบบย่อยอาหาร และเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ สีของเครื่องแกงที่เกิดจากธรรมชาติของสมุนไพรจริงๆ โดยไม่มีการแต่งเติมสีหรือใช้สารเคมี ส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีผู้บริโภคมั่นใจในความปลอดภัย ในด้านบรรจุภัณฑ์ เราใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ถุงกระดาษเคลือบชีวภาพที่สามารถย่อยสลายได้ ซึ่งช่วยลดการใช้พลาสติกและสอดคล้องกับแนวคิดการผลิตอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้การผลิตเครื่องแกงยังส่งผลดีต่อสังคมโดยตรง เพราะเราได้ร่วมมือกับชาวบ้านในการจัดตั้งกลุ่มผลิตเครื่องแกง เพื่อสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน เป็นการสร้างงาน สร้างอาชีพ และกระตุ้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้กันภายในกลุ่ม ซึ่งต่อยอดไปสู่การพัฒนาทักษะต่างๆ และแนวคิดใหม่ๆ ในการผลิตเครื่องแกงให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ เรายังได้พัฒนากระบวนการผลิตที่ปลอดภัย ไม่สร้างมลพิษ ไม่ปล่อยน้ำเสียหรือกลิ่นรบกวน จึงเป็นอีกหนึ่งรูปแบบของการทำอาหารพื้นบ้านที่ใส่ใจทั้งสุขภาพ สิ่งแวดล้อม และชุมชนไปพร้อมกันค่ะ
ในอนาคต เครื่องแกงที่ทำจากสมุนไพรในท้องถิ่นของเราอาจจะกลายเป็นที่นิยมมากขึ้นค่ะ
Wow.
เพราะคนก็เริ่มหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นค่ะ แล้วก็อยากใช้ของธรรมชาติ ไม่อยากใช้ของที่มีสารเคมี ถ้าเรารู้จักวัตถุดิบที่เรามีอยู่แล้ว เช่น พริก ตะไคร้ ขิง ข่า ที่ปลูกเองได้ เราก็จะประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ เครื่องแกงไทยแบบบ้านๆของเราอาจจะได้ไปขายในต่างประเทศด้วย เพราะรสชาติทั้งอร่อย แล้วก็มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครด้วยค่ะ ถ้าเราจะทำเครื่องแกงให้ดี แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ เราต้องมีแนวคิดที่ดีด้วยค่ะ อย่างเช่น ต้องฝึกทำบ่อยๆ ไม่ใช่แค่นั่งดูคนอื่นทำอย่างเดียว ลองทำเองจะได้รู้ว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่ เรียนรู้จากคนที่เขาทำเก่งๆ อย่างคุณยายหรือคุณแม่ที่ทำกับข้าวเก่งๆ เราจะได้เคล็ดลับดีๆ มาใช้ค่ะ ตั้งใจจริงแล้วก็อย่ายอมแพ้ บางครั้งเราอาจจะเหนื่อยไปบ้าง แต่ถ้าเราพยายาม เดี๋ยวก็เก่งเองค่ะ ต้องรู้จักปรับปรุงด้วย เช่น ลองเปลี่ยนสูตรนิดหน่อย หรือหาวิธีเก็บเครื่องแกงให้ได้นานมากขึ้น คิดถึงคนอื่นด้วย ไม่ใช่แค่ทำขายอย่างเดียว ต้องทำให้ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ราคาไม่แพงเกินไป แค่มีแนวคิดพวกนี้นะคะ เราก็สามารถทำเครื่องแกงให้อร่อย แล้วก็ขายดีได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ